สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Power Amp มือ 2 อีกแล้วนะครับ จากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พาชมเป็น แบรนด์ของ Beta Three นะครับ Beta Three ก็ถือเป็นแบรนด์นอกนะครับ แบรนด์ชั้นดีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ Beta Three นะตัวนี้เป็นรุ่น T 3000นะครับ ในรุ่น T เขาก็จะมี T 1000 T 2000 แล้วก็ T 3000นะตัวนี้นะครับในซีรีส์ T ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่สุดนะครับ เป็นรุ่น T 3000 เลยนะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ฟิลเตอร์ก็ยังอยู่นะครับ ฟิลเตอร์จับฝุ่น volume เขาก็จะมีไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะ เป็นเม็ดไฟนะครับ ไม่ใช่ว่าแต้มสีนะ ตัวนี้เป็นเม็ดไฟนะครับ สวย ตอนกลางคืนสวยนะครับ เวลาเปิดเครื่องเนี่ยครับไฟสีน้ำเงินติดแล้วก็ไฟตรงเนี้ยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ไฟ volume นะ ข้างในเป็นหม้อแปลงกลมนะครับ ข้างในเป็นหม้อแปลงกลมลูกใหญ่อยู่นะ หม้อแปลงกลมลูกใหญ่อยู่นะครับ capa ให้มา 12 ลูกเลยนะครับ capa ให้มา 12 ลูกทรานซิสเตอร์ output ฝั่งละ 8 คู่นะครับ ฝั่งละ 8 คู่วางบน zinc อลูมิเนียมชุบดำหนาๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ zinc หนาๆครับนี่นะครับ พัดลม 2 ตัวตัวใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ สภาพโดยรวมภายนอกนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับไส้แน่นๆเหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับ สัญญาณ input ให้มาเป็นแบบ XLR นะครับ XLR ช่องต่อลำโพงจะมีเฉพาะ speakon นะครับ มีเฉพาะ speakon เขาจะมีมา 3 ช่องนะครับ ช่องตรงกลางเนี่ยไว้ใช้งานโหมด bridge นะครับ ถ้าเราใช้โหมดสตูดิโอหรือโหมด parallel แล้วก็ใช้บนกับล่าง แบบนี้นะครับ โอเค นะครับอ่ะตัวนี้ขายเพียงแค่ 5,900 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 5,900 บาทส่งให้ฟรีด้วยสำหรับท่านที่ชำระเงินแบบโอนนะเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าโอนก็คือส่งให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะครับ ถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าส่งเพิ่มนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกโอน นะสำหรับคนที่ไม่สะดวกโอนก็สามารถเก็บปลายทางได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเบอร์โทรศัพท์ 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาฟังเสียงกันดูครับ โอเคผ่านไปสำหรับการทดสอบเสียงนะครับ การรีวิวสินค้าสไตล์ของร้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดฝาให้ดูลองเสียงให้ชมนะครับ ว่ามันดังทั้งสองข้างไหมนะครับมา มีไฟติดไฟอะไรเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ พัดลมหมุนหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ร้านเราก็จะขายสไตล์นี้นะครับ ยกมาเปิดทีละเครื่องนะครับ ถึงจะเป็นของใหม่แล้วก็ ยกมารีวิวแค่เครื่องเดียวนะครับ เราไม่ได้ เอามาทีละหลายเครื่องนะครับ ก็รีวิวให้ชมนะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ ถึงจะเป็นของใหม่แล้วก็เปิดฝาให้ชมนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา power amp มือ 2 นะ ตัวนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ Beta T รุ่น T 3000 นะครับ ราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นเป็น power amp ขนาดใหญ่นะครับ ความสูง 3U ลึก 19 นิ้วนะครับทรานซิสเตอร์เยอะๆนะครับ capa 12 ลูกหม้อแปลงให้เป็นหม้อแปลงกลมเลย ตอนนี้ขับเบส 18 นิ้วข้างละ 2 ได้นะครับ 12 นิ้วก็ 15 นิ้วก็เล่นได้ข้างละ 2 ถึง 3 นะ 5,900 บาทเอาไปเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาแล้วกันเนาะ 0821232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไป สวัสดีครับ